สวัสดีครับเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ episode นี้นะครับนินจาจะมาสอนในเรื่องของ Buy Side Liquidity นะครับ เงื่อนไขนี้นะครับเมื่อ ไม่กี่ episode ที่แล้วนะครับนินจาทำลงในช่องเนาะแล้ว ผู้ติดตามของเราหรือว่า เทรดเดอร์ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับค่อนข้างชอบแล้วก็มีfeedback กลับมานะครับที่หลังไมค์ค่อนข้างดีนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาต่อเนื่องอีกครั้งให้นะครับเป็น episode ที่2นะครับในเรื่องของ BSL SSL นะครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นโมเดล sell นะครับซึ่งหมายความว่า ถ้าเราจะ sell นะครับ เงื่อนไขคือต้องกิน นะครับ liquidity หรือ BSL หรือ buy side liquidity นะครับ มันคืออะไรนะครับ buy side liquidity เนี่ยผมจะยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่ามันมีโซนนะครับ เป็นโซนโซนหนึ่งนะครับ ลักษณะนี้เป็น supply ที่มีนัยสำคัญนะครับ ราคาเนี่ย นะครับมีการเทขายลงไปจาก supply ตรงนี้นะครับ จนกระทั่งนะครับราคา expansion จบรอบนะครับ เกิดขาขึ้นย่อยขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ เกิดขาขึ้นย่อยแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วราคาเนี่ยมีการเข้ามาแตะนะครับ เมื่อแตะโซนเนี่ยหมายความว่า มีการ match order ใน key level ไปแล้วนะครับ พอมีการ match order ใน key level ไปแล้วเนี่ยนะครับ ราคาอาจจะย่อมาอาจจะเกิด CHoCH หรืออาจจะย่อมาแค่นี้นะครับ แล้วแต่เคส by เคสนะครับ ราคาเนี่ยนะครับจะมองสวิงแรกเนี่ยเป็นการที่จะต้องกวาด liquidity ของ retail ก่อนนะครับ หรือมันเป็นเชื้อเพลิงนั่นเอง นะครับ พอขึ้นไปกวาดเสร็จปุ๊บorder flow และตลาดเกิดเคลียร์สภาพคล่องเรียบร้อยเนี่ยมันก็เป็นการเทขายกลับมาอย่างรุนแรงอยู่บ่อยครั้งด้วยเหตุการณ์แบบนี้ หมายความว่ามันมีการไปเคลียร์ liquidity แล้วมันต้องวิ่งไป match ในคำสั่ง นะครับของ buyer นะครับที่อยู่ต่ำลงนะครับนะลักษณะก็คือเคลียร์ก่อนแล้วค่อยไปนั่นเองนะครับ ซึ่งหมายความว่านะครับ สวิงตรงเนี้ยนะครับเราจะต้องรอให้เคลียร์ match ปุ๊บเคลียร์ นะครับแล้วก็เมื่อเคลียร์เสร็จปุ๊บเนี่ยในหัวสวิงเนี่ย นะครับเราก็ค่อยมองหานะครับโมเดลนะครับที่ lower time frame นะครับหรือ main time frame เลยนั่นเองนะครับ อย่างในคลิปนี้นะครับhigh time frame ก็คือ 10 นาทีนะครับซึ่งตัว order block เนี่ยค่อนข้างกว้างมากนะครับเห็นเนาะนะฮะมันเป็นไส้นะครับ rejection ค่อนข้างใหญ่นะครับในทองคำนะครับ ก็มีรอบแรกนะครับที่ดึงลงไป แต่ว่าราคาเนี่ยมัน rejection กลับไปแล้วราคาปิดมันต่ำกว่า ซึ่งเคสเนี้ยมันไม่มีคุณภาพพอนะครับ แล้วก็ ใน lower time frame มองไม่เห็นโมเดลที่มีนัยสำคัญเลยนะครับ นะฮะแตกต่างกับตรงนี้ครับที่ขึ้นมานะครับทำราคาปิดยืนเหนือทั้งบริเวณของ high นี้ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ไม่ต้องสนใจอยู่แล้วนะครับนะก็หมายความว่าโอเคมีการเข้าเงื่อนไขทั้งตัวราคาปิดนะครับ ตรงนี้ นะฮะแล้วก็ราคาของไส้ด้วยนะครับครบทั้ง 2 อันเลยนะครับ นะเราก็ไปดูที่ lower time frame นะครับ นะฮะ สังเกตดูนะครับพฤติกรรมคือตอนที่ราคานะครับรอบนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้ต้องดักไว้ก่อนเนาะนะครับ มันผมมาทำคลิปนะครับสอนในเชิงลักษณะของ recap กับเทคนิคนะครับไม่ได้มี forward test ไม่ได้มี back test ให้นะครับก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าไม่ถูกใจใครนะครับนะฮะก็นะครับพยายามจะมาแชร์ความรู้ในลักษณะของการมาสอนให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายนะครับนะฮะ โอเคนะครับคราวนี้นะครับการที่ราคาจะขึ้นมา match ใน Key Level ได้นะครับ ก็ จะต้องมีการทำโครงสร้างขาขึ้นนะครับ นะฮะมันจะต้องทำ high นะครับต้องมีการทำ high ทำ low นะครับหมายความว่า high high นะฮะ high high นะครับ high high นะฮะ high low นะครับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมราคาครับ สวิงก็แล้วแต่ นะครับว่าจะเป็นกว้างยาวนะครับก็แล้วแต่ นะครับอัตราส่วนของ structure นะครับประสบการณ์ใครมีเยอะใครสามารถดู structure ค่อนข้างแม่นก็ค่อนข้างได้เปรียบนะครับเรื่องพื้นฐานของทฤษฎีดาว High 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 Low นะครับ คราวนี้ราคาเนี่ยก็จะดำเนินการนะครับปรับตัวเป็นขาขึ้น ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับแบบนี้ นะฮะนี่แนวต้านราคานะครับส่วนพวกนี้คือแนวรับราคานะครับ นะฮะของขาขึ้นนะฮะ ปุ๊บเราก็ตีทิ้งไว้นะครับ อันนี้นะครับสังเกตดูนะหลังจากที่ราคากิน liquidity เสร็จแล้วนะครับ จุดที่มีนัยสำคัญเลยทุกคุณสังเกตเนาะมันมี high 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 ตรงนี้นะครับแล้วก็มี high low ตรงนี้ นะครับ อยู่ดีๆเนี่ยพอมากิน buy side ตรงนี้ปุ๊บนะครับ นะฮะพอมากิน buy side ตรงนี้ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะครับคือกรอบขาขึ้นตรงนี้นะครับเนี่ยทั้งชุดเลยนะครับ ถูกทำลายลงนะครับด้วยสัญญาณ change of character นะครับหรือตรงเนี้ยนะครับถูก CHoCH แล้ว นะครับแต่ว่าทุกคนก็รู้เนาะว่าสำนักของเรานะครับที่นี่ก็จะนับ pattern กลับตัวก่อน change of character เสมอนะครับดังนั้นตรงเนี้ยนะครับก็เกิด pattern กลับตัวเลยนะครับถ้า one top นะครับ นะฮะหรือไหล่ซ้ายเนี่ยนะครับต่ำกว่าไหล่ขวาอย่างเงี้ยนะครับแล้ว break neckline ตัวเองได้แบบนี้ก็จะเป็นการกำหนดเลยว่านี่คือ pattern M2 นะครับคราวนี้พอเกิด M2 เสร็จเนี่ยกราฟก็มีการ BOS ลงไปต่อนะครับตรงนี้เป็นการ confirm นะคือหมายความว่าพอ pattern กลับตัวเสร็จแล้วเนี่ยมันยัง reversal ลงไม่ได้นะครับเต็ม 100% เนาะนะครับก็จะต้องมีการ confirm BOS นะครับ นะฮะแล้วก็ BOS เนี่ยนะครับมีทั้งหมด 3 ประเภทเนาะนะครับใครที่อยากศึกษาเชิงลึกนะครับว่า BOS มีกี่ประเภทก็ สนใจหนังสือนินจาก็สามารถดูลิงก์นะครับนินจาแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีการเขียนรายละเอียดของประเภท BOS ต่างๆไว้นะครับเคส by เคสไปนะ โอเค เรากลับมาต่อนะครับคราวนี้พอเกิด pattern กลับตัวเสร็จนะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวนี้คือคล้ายๆเป็นกลุ่มก้อน demand นะครับ ก็มีการทำลายนะครับ demand ตรงนี้มานะครับนะฮะแล้วก็เกิดสัญญาณ change of character ตรงนี้นะครับ นะฮะ โอเค พอเกิดสัญญาณ change of character เสร็จแล้วนะครับ สัญญาณถัดไปที่เกิดขึ้นก็คือ ทุกคนดูดีๆนะครับว่าพอเกิด change of character ปุ๊บเนี่ยนะครับมันมี BOS ตัวหนึ่งนะครับซึ่งมี order block ที่มีนัยสำคัญด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดเข้า order จุดเข้า order คือ order block ส่ง imbalance แล้วก็ส่ง break เงื่อนไขของตัวเอง เช่น break neckline เกิด BOS นะครับตามจุดต่างๆเนาะในนี้นะครับ เราก็ตีไว้นะครับ ซึ่งจังหวะที่ CHoCH เนี่ยเงื่อนไขเนี่ยหลังจากที่เกิด M M2 แล้วก็ BOS เนี่ยแล้วก็ demand fail นะครับแล้วก็ change of character เนี่ยนะครับ เราจะเข้าได้ต่อเมื่อตรงนี้นะครับ ผมแนะนำนะว่าให้รอราคาเกิด change of character นะครับ pattern กลับตัว break of structure change of character นะครับพอเป็นแบบนี้ปุ๊บนะครับ จุดที่กลับมา retest เนี่ย มัน overlap supply ไปแบบนี้เขาเรียกว่าการเคลียร์ liquidity นะครับมีการเคลียร์ liquidity นะ พอเป็นการเคลียร์ liquidity เนี่ยหรือ supply ถูก overlap เนี่ยนะครับมันก็หมายความว่าตรงนี้เนี่ยนะครับได้เกิด order block ใหม่นะครับที่กินสภาพคล่องได้ ก่อนที่จะ BOS ออกไปอีกครั้งนะครับ ดังนั้นหมายความว่าตลาดนะครับ นะฮะ มีการกลับมากิน liquidity แล้วก็ค่อย BOS ไปอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากที่ BOS เนี่ยราคาก็ไปเบรกแนวรับราคาสำคัญเกิด change of character อีกครั้งหนึ่งนะครับเห็นไหมนี่ก็คือการวิ่งนะครับคือราคาเนี่ยถ้าเราเข้าใจนะครับในการวิ่งเนาะ BOS ส่ง CHoCH BOS ส่ง CHoCH แบบนี้นะครับก็หมายความว่า break confirm trend break trend ขาขึ้น downtrend ตรงนี้จะทำงานหรือ downtrend จะทำงาน นั่นหมายความว่าตัวนี้ก็คือ range ครับเป็น range ทั้งหมดเลยที่ราคาเนี่ยจะกลับมา retracement นะครับดังนั้นในนี้เราก็หาจุดที่เราจะเข้าออเดอร์เลยไม่ว่าจะเป็น fair value gap นะครับไม่ว่าจะเป็น order block นะครับทุกทฤษฎีใช้งานได้ดีหมดนะครับนินจาจะไม่ตำหนิ นะครับทุกเทคนิคนะครับ ทุกเทคนิคนะครับสามารถประสบความสำเร็จได้อยู่ที่ผู้ใช้นะครับ ดังนั้นตรงนี้เราก็ตัดสินใจดูว่าเราจะใช้อะไรในการเข้าออเดอร์นะครับหรือ เราจะใช้ order block เข้านะครับถ้าเป็น order block ก็คือตรงนี้นะครับเป็น order block หลังจากที่กิน liquidity เสร็จแล้ว ถ้านักเรียนที่ สนับสนุนหนังสือไปจะรู้ว่าตัวนี้เป็น BOS ประเภทไหน นะครับนะจะนั่งยิ้มแล้วนะครับว่าเป็น BOS ประเภท 1 2 3นะผมจะแยกเป็นโมเดลให้นะครับ ก็ นะครับลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับสำหรับใครที่ ผ่านเข้ามานะครับ ก็ถ้าชื่นชอบนะครับ ก็สามารถลองคลิกดูรายละเอียดในลิงก์ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่า คลิปนี้นะครับมีสปอนเซอร์นะครับประจำเพจก็คือของ Tickmill นะครับ ถ้าใครที่สนใจโบรกเกอร์ดีๆนะครับ ก็กดรายละเอียดดูในลิงก์ได้เลยนะครับนะฮะ แล้วก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ การอธิบายของนินจานะครับในครั้งนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ถัดไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ